เรื่องสยอง วิญญาณหลอน แขกไม่ได้รับเชิญเราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี่ใหญ่มากมีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของเราปั่นไปซอยที่ สิบเก้า ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอย เป็นอยที่ สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ สิบเก้า เลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีกเราปั่นซอยที่ สิบเจ็ด ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหม ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้างต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านที่ซอยนี้ประจำ เข้าเรื่องเลยนะ ค่ะ วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียงข้อความก็ดังขึ้น เพื่อนเราทักมา บอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากระ เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไปเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ ห้าถึงหก คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าคนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพักเราเลย บอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามว่าปิดทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียว จริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำ กล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ส่งเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้เลยถามเอารูปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดู บ้างทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนภาคอีสานมาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย สิบเจ็ด อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมา เพื่อนๆ ของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่แอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนที่กลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังยานเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อน เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานวันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะห้าโมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปัง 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 เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องเราเอง เราได้ยินเราก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริงแน่จริง คืนนี้บอกหวยด้วยเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงกรอบแกรบ ที่บ้านเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวเหี่ยว มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป แล้วได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วเสียงก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงา ดำๆ รูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงแล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่หรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นมาตอนเช้าโทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อห้าบาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านขนาดมีวันหยุดยาวเรายังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักว่า ทำไมช่วงนี้ดู คล้ำคล้ำหน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับพอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้าเมื่อยายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่าโยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั้นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้นว่าที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าแล้วเขาต้องการอะไรท่านเลย บอกว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหมเราตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอกก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด เราถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายในสามวันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้นแล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายพาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดหลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย